ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Intruder นะครับ แล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษจากช่องอะไรครับ
ช่อง Tenthiraphat ครับ
Tenthiraphat ครับโอ้โหเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยครับนี่นะครับโอเคครับโอเคนะครับ
มา ไหนครับ ตัวนี้คือ
โอ้ยไอ้มะพร้าว
ส่วนคนนี้นะครับ คือเกย์ทางบ้านเราเองเนี่ยครับ
โอเคครับผมเกย์ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้คุณผู้หญิง
โอ้เอามาจากผม
โอ้ยเอามา
มาเลยมา
ตอกสุดๆไม่ใช่ เอาหาย
เอาผมโดนหาย
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
เอา
มุมมองบุคคลที่หนึ่งผมหาย เอ้า
ช่วยด้วย
ไอชีวัตตึกไอชีวัต
แต่ตัวหาย
เฮ้ยวิ่ง
รู้จักไมเคิลแจ็คสันเปล่า
เอามาดึงกึม
กินใช่นะ โอเคทุกคนขณะนี้เราอุ้ยเฮ้ยวิ่งได้ เราสามารถวิ่งได้
ว่าแล้วมันต้องวิ่งไล่จับเราแน่
ฉันภูมิใจในตัวคุณมากที่ได้ไปทำงาน
เอ๊ะ
งานนี้ค่อนข้างง่าย
ๆอุ้ย
อุ้ยอะไร
ตกใจหมด
งานมันค่อนข้างง่าย
ง่ายบ้านพ่อสิ
มีเครื่องกำเนิดไฟ4ตัว
ขออภัยครับใช้คำไม่
และคุณต้องเก็บมันไว้ในที่ทำงาน แค่ซ่อมมันถ้าทุกอย่างไปทางได้
เดี๋ยว
คืออะไร
ทำไมมันทำแปลกๆวะไม่ใช่นะ
ไม่มีใครควรอยู่ข้างล่างนั่น เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังให้ใครมาแสดง เครื่องกำเนิดไฟจะชาร์จวัตถุระเบิดลงไปในนั้นเพื่อทำลายสถานที่ อ๋อก็คือเราจะมาระเบิดเหมือง
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องดูแลเครื่องปั่นไฟ
กดข้าม
ตอกสุด
กดข้ามก็ได้แหละ
อุ้ยประตูเปิดแล้ว
ๆอ๋อผมไปก่อนละ
อ๋อกดค้างที่ลูกวิ่งเพื่อเป็นการวิ่ง
อ๋อเหรอ
โอเค เราคอยเป็นหูเป็นตากัน โอเคมา
นี่มาเดี๋ยวได้
มองซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อ ตรงนี้มันเป็นอันนั้น
อู้กล้องเฮ้ยดีดีดีพื้นที่ใหญ่อยู่
เดี๋ยว
เขาเช็คแล้ว
เฮ้ยอะไร
อะไรอะ
เฮ้ยนู่นเราต้องไปซ่อมไฟเห็นไหม
อ๋อ
ดีเด็ด
อะไร
ซ่อมไฟตรงนี้ซ่อมไฟตรงนี้
ไปซ่อมดิเฮ้ยมาผิดทาง
ตรงนี้เฮ้ยแล้วมันซ่อมยังไง
เอาลองซ่อมดิคุณอะ
แปลกๆหรือเปล่าเขาได้ยินเสียง figure เฉยเลย
เห็นนี่ไหน
เองอยู่ไหน
เองอยู่ไหนกัน
อ๋อนี่ไงล็อกเกอร์ซ่อน
เอ้ยฉันจะกินแล้วฉันจะกินแล้ว
อยู่นี่เหรอ
มะพร้าวน้อยอยู่ไหน
เอ้ยช่วยด้วยฉันมีอะไร
เล่นเกม
อันนี้อ๋อเครื่องปั่นไฟอยู่นี่เอาเนี่ยอ๋อนิวอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟเนาะ
นู่น
อุ้ย
อะไร
เมื่อกี้มันเดินตามหลังเลยถ้าเมื่อกี้ไม่กดเข้าล็อกเกอร์โดนตุ๋ยไปแล้วนะอะไรเนี่ยเข้าตู้
กินมันอยู่หลังเอง
กดวิ่งกดวิ่งเฮ้ยมาล้วงตูดกันอย่างนี้เลยเหรออ้ายก็เกินไป
ฮะสมบูรณ์
ผมไม่ได้กินนะครับท่านผู้ชมมันเรียกว่าตกใจนะครับดีนะมันมีค่าวิตกกังวลเหมือน map ก่อน
ที่เขากินเพราะเขาเกย์ครับ
แล้วคือเมื่อกี้มา jump scare กันอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ยมันอยู่ตรงเครื่องปั่นไฟมันกำลัง
ตอนนี้เขาหลบอยู่เขาหลบอยู่เขาหลบอยู่
ทำลาย มาทำลาย
โอ้มันทำลาย
ทำลายโอ้ยอันนี้ใส่ไม่ดีนะเนี่ย
ห้ามกดออกตอนเนี้ย
ตอนนี้กาเลนาอยู่ในเอ้ย
เฮ้ยเทนออกดิกดออกดิ
จัน คืออะไรอ่ะ
ฮะ
กดออกเดี๋ยวมันจะได้ไปหาเองแล้วฉันก็จะได้ซ่อม
อุ้ย น่ากลัวจัง
มา ถ้ามันออกจากห้องแล้วบอกด้วย
เดี๋ยวเขาวิ่งไปหาอีกไหมเนี่ย
ไปหาฉัน โอ้ย
แบมบู
คิด เฮ้ย
ระวังนะคุณแบมบู
มันระเบิดมันทำลายเครื่องเราอีกแล้ว
เหลือหนึ่งแล้ว นิสัยไม่ดี
นิวฝากด้วย
เดี๋ยวฟัง
มาเดี๋ยวเขาจะคอยเฝ้าโอ้โหแล้วมันมาสามทางแล้วเขาต้อง เสียวเนี่ย
เขาก็สามทาง
โอ้ยนิวเฝ้ามันดีๆหน่อย
ถ้าใครทำลายวะ สัตว์ไม่ทำลายตลอดเลยนะ น่ะ
โอ้
อ๋อเราต้องกดออก แล้วก็กดใหม่แล้วมันก็จะเพิ่มให้
ไม่ใช่ เอง
เครื่องนี้บ้านที่ยังใช้ได้
ไม่ต้องกดออก ต้องกดออก
ต้องกดออกมันต้องกดออกเรื่อยๆถึงมันจะหายนะ
ไหนดู
ตก เสียงมันก็จะมา
มันก็รู้ตัวนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยโอ้โหระเบิดต่อหน้าเลย ไอ้ก็มาระเบิดกัน
โอ้เห็น
แล้วมันก็มองตู้แปลกๆ
เอ็งอยู่จุดไหน
ไม่รู้
ช่วยนะครับผมโดนเอเลี่ยนจ้อง
มันไม่มีแผนที่บอกอ่ะ
แป๊บนึงกรุณารอสักครู่เดี๋ยวผมออกไปซ่อมมันเอง จะได้ซ่อมเครื่องไฟให้หน่อย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมกลัวจังเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้พูดเลยนะครับเดี๋ยวผมซ่อมเอง
ผมเจอคนผมเจอคนอยู่ตรงกิจ
โอ้โหตรงเขาเลย
โอเคมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มา
ตอนนั้นเขาซ่อมแป๊บนะ
เฮ้ยมาดิไอ
ไอ้ลูกสมอเรือ
ดำ ไอดำตับเป็ด ไอ
ช่วยด้วย
เป็ดต้มยำ
คิดมาแล้วคิด
ซ่อมอยู่
มาแล้ว
อะไรมันมาเหรอ
เร็ว คิดเร็วเร็วเร็วเข้า
มีสองตู้มีสองตู้เขาเลย
โอ้ยมันมาทางเขา
เฮ้ยเขากำลังซ่อมอยู่เลย
เร็วกิดรีบซ่อมมันมาทางเขาแล้ว
โอ้ยกินมันไปหาอีกแล้วเร็ว
อุ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เอากินไม่ซ่อม
ก็เมื่อกี้เขาซ่อมแล้วแต่นิวมันก็วิ่งมาเขาก็ตกใจหมดเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่รอให้มันไปหาเทนใหม่ก่อน
ต้องกดออกอ่ะ
ถ้าเขาออกมามันโผล่มาใส่นี่ก็
ไม่ไหว
เนี่ย
มาแล้ว มันมาแล้ว
เดี๋ยวไปซ่อมไฟของตัวเองนี่
มันไม่ได้อยู่ทางเขา
ไม่ได้
ไปตู้ใครตู้มันเลย
มันไม่ได้แล้ว
มันเหมือนจะมาหาเขา
มันจะมาหาตู่เนี่ย เพราะฉันกดออกอ่ะ
มาหาเขานั่น
เร็วเนี่ยอีก 75% เอง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าสิ
อยู่ไหนวะ
กรุณารอสักครู่ครับ
เมื่อไหร่จะไปเนี่ยเมื่อไหร่มันจะไป
ผมกลัวมันจะวิ่งมา เอาใหม่เอาใหม่ จิตทำใจให้สงบฮะ
เฮ้ย อ่ะมันผ่านหน้าผมเลย
เฮ้ยมันโอ้ย ไอ้ก็
อะไรเนี่ย
ขออภัยครับมีคำหยาบคาย โอเคไปแล้วไปแล้วแป๊บนึงเทนรีบซ่อมเลยเอา
เอ๊ะ มันผ่านหน้าตู่เลย
ไม่เราอยู่ใกล้ๆกัน
เอาเหรอ
เออ
นะเขาซ่อมนะ
ไปเลยไปเลย เฮ้ยมันมาทางเขารีบซ่อมเลยรีบซ่อม
กำลังซ่อม
เราซ่อม
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เดี๋ยวช่วยกินซ่อมเลย
ระวังนะ โอ้ย
กี้ทำเหรอ
ไม่ได้ทำมันทำยังไงอะไม่ให้ระเบิดอะ
ว้าวมันมา
อะไรตกใจหมด
เข้าเลย
ไม่มันมาทางเขาซ่อมต่อ
อ๋อขอโทษขอโทษ
มันกำลังวิ่งไปหาเองกิดระวัง
มันมา ไปเลยไปเลยซ่อมเลยมันจ้องหน้าเขาอยู่ ไปไปไปโอ้ มองหน้าไหม มาใกล้ๆ
หยุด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 
เองก็ต้องกดให้ตรงอ่ะ
เอาขอโทษพังเอาไงมา
เองต้องกดให้ตรงขีดแดง
มันยังยืนจ้องหน้าฉันอยู่ เอ้าไม่ตรงอีก
เออเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวบอก เองอะซ่อมไปเถอะ
กิดเองหยุดอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวจะทำให้ออกไปออกไป
เออไม่ทราบว่าทำไมคุณต้องมองหน้าผมแบบนั้นด้วยครับ
อันนิวซ่อมเองเลย
อ๋ออย่าบอกนะว่ามันไม่มีเครื่องให้ทำลายมันเลยยืนอยู่นี่ตรงเขา
อ๋อนั่นเองก็
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เองซ่อมไปเลย
ซ่อมต่อไป
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มันจ้องหน้าเทนอยู่
ซ่อมไปเลยไม่ต้องมาจ้องโรคจิต พิสถานโอเค
เดี๋ยวเขาฟาร์มให้นิว
รู้แล้ว ผมรู้แล้ววิธีการซ่อมผมรู้แล้ววิธีการซ่อม
<laughs> ออกไปดิ ไป
ผมรู้แล้ว
ไป
กดมาแล้วผมเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวซ่อมเองมา
มันต้องกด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 แล้วมันก็จะเพิ่มให้แล้วเราก็กดออก
ไม่ใช่
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับผมซ่อมผิด
เอง
ขอโทษท่านผู้ดู <laughs> อย่างสูงครับ
มันไม่ใช่เลยอย่างมั่ว ของเองมันไม่แสดง มันจะเป็นขีดให้เองกด
เอ้ย
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอยู่ไอเดียว้
โอ
มันมีสองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวเดียว
ที่อยู่ฝั่งไหน
เอ้าเขาก็กดถูกแล้ววะ
เฮ้ยเอ้ยมองหน้าทำไม
นั่นมันรีมาอีกแล้ว
ไม่อยู่สองตัว
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ครับขอโทษครับ
ก็บอกว่าถ้ามันไปเดี๋ยวบอก
มันยืนอยู่ตรงนั้นไปซ่อมไฟอีกเครื่องไป
อุตส่าห์ล่อให้เนี่ย เอานิ้วโอ้โหเอ็งเดินผ่านมาเลย มัน โดนเก นิ้วโดนเก อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้เขาไม่โดนนิวโดนคนเดียวมันจะบอกทุกคนไงนิวมึงไปไหน
ผ่านหน้ามัน
เฮ้ยเสียสมดุลหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูกล้องได้
เฮ้ยดีเลยอย่างเงี้ย
ดีดีดี
ดีเลย
ตายแล้วมีประโยชน์
แล้วมีประโยชน์
เพราะงั้น
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ฝั่งไหนของโลกใบนี้
อุ้ยมันเดินผ่านกล้องเขาเลย
เฮ้ยเอ๊ะ
มันอยู่ไหน
ตรงนี้หนึ่งตัว
มันเดินผ่านหน้าเขาอะ กินซ่อมดิ
กลัวจังเลย
อีกลัวกิดมันไม่ได้ฆ่าเอง
กินเอ้ย เหี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
เหี้ยเลย เห็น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 อีกแล้ว
อยู่ตรงเทนปะ ไม่น่าจะอยู่ตรงเขาวะ
ซ่อมเลยกิด
เขาอยู่ตรงกล้องไหนเนี่ย
ไม่รู้มันไม่มีเอง
มันอยู่ในตู้มันเลยไม่เห็นเอ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
วิ่งมาหาเขามั้ง
เฮ้ยมันไปหากิจ
อ๋อเหรอ
เออ
อะไร อุ้ยจับตอกเลย
ไม่น่ากลัวขนาดนั้นสักหน่อย
แค่นี้ไม่ส่งซิกเลยนะ
นะ เปียกสองคนสุกซิมันก็เห็นแล้ววะ
เฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วไปเลยกิดซ่อมเลย
มันติดเหรอ
เอ้า มันไปแล้ว
ไปไหน
ที่ไหนอะ
มันเดินชนกำแพงแล้วมันก็หายไปเลย
อ๋อ รู้แล้วว่ามันอ๋อ มันเดินทะลุได้
มันไม่ได้
ไม่ได้
เข็มมั่ว
มันไม่ใช่ผีสักหน่อย
คือมันแค่เป็นคนบ้าน้ำลาย น้ำลายน้ำลาย
ซอยเอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่เว้ย
ตัวไม่หายไปไหนวะเนี่ย
เขาออกมาส่อง
ฮะแน่ไม่ส่งซิกแล้วนะ
เนี่ย ที่อยู่กล้อง
เองดูกล้องนั้นให้หน่อย แถวๆกล้องนั้น
ที่อยู่ตรงนี้แล้วกล้องนี้มันก็อยู่ข้างๆกันอีก
เปียกคน
มันยืนข้างๆเทนใช่ไหม
แล้วกล้อง 8 ก็อยู่ข้างๆตรงที่กิจไปทางนี้
ตายเลย โอ้ my god เหมือนเห็นตัวอะไรข้างหลัง
มันน่าจะไม่ใช่ใช่ไหม
นิวเอ็งเห็นเขาในกล้องไหม เอื้อ
มันอยู่กับเขา
เอ๊ะ
ไม่อัดแล้วไม่คลิปอะ
ไม่สนแล้วตอนเนี้ย
ไม่สนแล้วคลิปอะให้เทนอัด
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะ มาทิ้งกันได้ยังไง
จับกันหมดเลย